ตำรวจหัวไซเฮดอะมันมีจริงไหม
เพอเจอมันเป็นแค่นิทานหลอกเด็ก
โอ้ยมีแค่เกมเท่านั้นแหละ
มาไปเล่นเครื่องเล่นกันดีกว่า
เพชรออนเพ
大家好นักเรียนทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนแนะนำตัวเองเป็นภาษาจีนนะ เริ่มต้นที่น้องน้ำเพชรเลย
โอเคค่ะ โอเค大家好，今天我来自我介绍，我叫兰达，是属的翁，我的小名叫น้ำเพชร我9岁，我是罗勇成研上佛学校的学生，我上四年级，我是泰国人，认识你很高兴，谢谢。
โอเค เก่งมากค่ะ เดี๋ยวครูนะคะจะให้เด็กนักเรียนทำแบบฝึกหัดนะ แล้วก็ท้ายคาบถ่ายรูปส่งมาให้ครูนะ
ค่ะ โหแบบฝึกหัดเยอะมากเลยอ่ะดูสิไม่ไหวมาก ไม่อยากเล่นเกมจัง โอ้ยคุณครูค่ะหนูปวดท้องค่ะ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำได้ไหมคะ
ได้จ้า
อ้าวพี่เจมาได้ไงเนี่ย ไม่เรียนเหรอ หรือว่าเรียนเสร็จแล้ว
แต่มาเล่นไง เรียนเยอะเกินปวดหมอง
เหมือนกันเลยอ่ะ
ต้องพักหมองอ่ะ
พี่เจลเล่นเกมอะไร
โอ้โห ก็เล่นเกม Roblox สิ
เฮ้ยพี่เจลเล่นแบบนี้ยังอ่ะ Siren Head อ่ะ นี่หนูมีแบบ Siren Head อยู่
ได้เดี๋ยวฉันจะจอยเธอเลยนะ
โอ้โห เราเล่นไปเยอะมากเลย
โอ้โหเล่นเกมอะไรโอ้โหเยอะมากเลย เราชอบเล่นแบบ obby อย่างเงี้ยมันง่ายมากเลย
กด play เลยไหมพี่เจล
ได้เลย play เลยนะ
กดแล้วเฮ้ยกดพร้อมกันเนี่ย
เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย
อ้าวทำไมมันชนกันอ่ะเนี่ย
แม่ทำไมเราโดนขังคุกอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่เจลเป็นเด็กไม่ดีเปล่าเนี่ย เนี่ยโดนขังคุกเนี่ย
อุ้ยบ้าน่ะ เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เฮ้ยเนี่ยมันจะออกไปยังไงอ่ะ ประตูก็เปิดไม่ได้
เข้ามาเลยเข้ามา
ว้ายตกแอะ
มันลงไม่ได้
อุ้ยมันข้างล่างมัน
โอ้ได้แล้ว
น้ำเพชรพี่เจล หายไปไหนกันเนี่ย ตอนนี้มันก็ต้องเรียนอยู่ไม่ใช่เหรอ ไม่เรียนกันเหรอไปไหนเนี่ย ครูก็ยังสอนอยู่นี่นา ว้าย นึกว่าหายไปไหน นี่มานั่งทำอะไรกันอยู่ใต้โต๊ะฮะสองคน ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยว
ลงไปทำอะไรกันใต้โต๊ะฮะสองคนพี่เจลน้ำเพชร
ไปพักหมอค่ะ
พักบอกอะไรนะพักเบรกพักเบรก
พักเบรกค่ะพักเบรก
พักเบรกค่ะ
<laughs> พักเบรกเหรอ นี่ครูเขาให้พักเบรกด้วยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นไปพักเบรกแบบเว้นระยะห่างค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นระยะห่าง
เรียนคาบหนึ่งแล้วก็ไปพักเรียนคาบหนึ่งแล้วก็ไปพักค่ะ
โกหกหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่โกหกค่ะไม่โกหก
ติดห่างเชียวนะน้ำเพชร
ไม่ค่ะไม่ก็ได้ไม่ก็ได้ค่ะ
ไม่ได้โกหกแน่นะ
ไม่ค่ะ
แล้วเมื่อกี้พักเบรกทำอะไรกันนะข้างล่างอะ
อ๋อหนูทำดินสอตกค่ะ
หนูทำยังลบตกค่ะ
ยางลบตก
ค่ะ
พี่จิ๊บอะจะบอกอะไรให้นะ มีเรื่องเล่ามาเรื่องหนึ่ง ก็คือเด็กที่โกหกอะจะโดนตำรวจจับ
เราไม่ได้โกหกนะคะเราไม่ได้เคยโกหกใครเลยเราไม่เคยเลยเราแค่
ไม่โกหกนะ ไม่เคยโกหก ไม่เคยโกหกพี่จิ๊บเลยใช่ค่ะเราเช่น
เรียนเฉยๆธรรมดาทุกวัน
ไม่ได้ร้อนตัวกันเลยเนาะ
เฉยๆไม่ได้ลองตัวเลยไม่เมื่อกี้เรียนโทรศัพท์ในโทรศัพท์ค่ะ
เมื่อกี้ทำดินสอตกค่ะ
อ๋อ ทำดินสอตก
เหมือนกันค่ะทำยังลบตก
ทำยังลบตก พี่จิ๊บก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่จิ๊บแค่จะบอกว่ามีตำรวจอยู่คนนึงเขาจะไล่จับเด็กที่ทำความผิด ตำรวจคนนี้จะใส่กางเกงสีดำเสื้อสีฟ้าบนหัวเขาจะมี Siren Head วิ่ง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 ไล่จับพวกเด็กพวกคนที่ทำความผิดฟันนี่แบบ ถ้าใครที่โดนตำรวจคนนี้จับไปนะ จะไม่รอดเลย
เราไม่ได้ทำความผิดเลยเราไม่ได้ทำความผิด
แค่การโกหกก็ถือว่าเป็นความผิดด้วยนะ
ยังไม่ได้โกหกเลยนะ
ก็แค่บอกเฉยๆถ้าไม่ได้โกหกก็แล้วไปก็ดีแล้วไงเป็นเด็กดีต้องไม่โกหกกันหรือเปล่า งั้นพี่จิ๊บไปละถ้าเรียนเสร็จแล้วก็ไปแล้วนะ
เดี๋ยวเฮ้ยครบ10 นาทีไปกันเลยเล่นต่อเล่นต่อ
นี่จีบอะเพ้อเจอเนาะมันไม่มีจริงหรอก
พี่เจลพี่จิ๊บบอกว่าตำรวจหัวไซเฮดอะมันมีจริงไหม
เพอเจอมันเป็นแค่นิทานหลอกเด็กโอ้ย
มีแค่เกมเท่านั้นแหละ
ไปเล่นเครื่องเล่นกันดีกว่า
มีในเกมเท่านั้นแหละนะ
ใช่
เฮ้ยพี่เจลได้ยินเสียง
เออพี่ก็ได้ยินเสียงเท้าอะลองหันไปดูไหม
ก็ไม่มีใครนี่หว่า เราไปเล่นกันดีกว่า
เราคงคิดมากไปเองอะ
ไปเล่นกันดีกว่า
เรารีบไปเล่นกันดีกว่า
เราเล่นนี้นะ
มาก่อนมาดูกันว่าใครถึงก่อน เย้เราถึงก่อน
พี่เจมาเล่นยกแยกกัน
มาสิคนละฝั่งเลยอุ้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 ยกลัวกลัวอุ้ย
พี่เจลองเลย
โอ้ ว้าวโอ้โห
โอ้ยพี่เจ้ากดลงสิให้หนูเล่นบ้าง
ก็เรากดไม่ลงอะน้ำเพชร
อะไรเป็นอะไรเนี่ยพี่เจล มาเล่นต่อสิกำลังสนุกอยู่เลยพี่เจล ตาอะไรตาหนูใช่ไหมเมื่อไหร่หนูจะได้โยกบ้าง ตำรวจใจเย็นๆไม่อยู่แล้ว อะไรของเขาตำรวจอะไร เฮ้ยตำรวจไซเรนเฮดพี่เจลรอด้วยสิ เฮ้ยไม่อยู่แล้ว
เพชรมาทางนี้แล้วเร็วเร็วเร็ว โอ้ยรีบไปดีกว่าตำรวจมาแล้วว่ะ
เฮ้ยเจลดูสิตำรวจมองไม่เห็นเราอ่ะ
เฮ้ยจริงด้วยวิ่งไปดูแล้ว ชนสไลเดอร์ด้วยอ่ะ
พี่เจลตำรวจน่าจะไปแล้วมาเราลงกันดีกว่า
เรารีบกลับบ้านกันไหมเผื่อไซเรนเฮดเผื่อตำรวจจะอยู่แถวนี้
เรารีบไปหาพี่จิ๊บกันพี่เจล
เฮ้ย
อ้าว
อ้าวพี่จิ๊บ
เล่นกันเสร็จแล้วเหรอ
วิ่งหนีตำรวจมา
ใช่ค่ะ
ตำรวจที่ไหนที่นี่ไม่มีตำรวจ
ตำรวจไซเรนเฮด
เพอเจอและโหเอาเรื่องที่พี่เล่าไปจริงจังกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะเรื่องจริงๆ
เมื่อกี้วิ่งไล่รอบเลย
ไหนไม่เห็นมีเลย
มันมีจริงๆนะพี่
มันมีจริงๆนะ
มันมีจริงเหรอ
เมื่อกี้มันวิ่งไล่หนูรอบเลย
สองคนนี้โกหกพี่จิ๊บอีกแล้วให้น้องๆทางบ้านคอมเมนต์มาบอกดีกว่าค่ะว่าสองคนนี้โกหกพี่จิ๊บอีกหรือเปล่า
ไม่ได้โกหก
ไม่เห็นจะมีเลยตำรวจอ่ะ
ไม่ได้โกหกเนี่ยมันวิ่งแถวนี้มันน่ากลัวมากเลย
เพอเจอสองคนนี้งั้นเอาอย่างนี้ค่ะน้องๆถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะกิ๊งกิ๊งกิ๊งเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง
มันมี
มันมีอ่ะ
บอกว่าอย่าโกหก